ทุกคนเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี ยิงแม่ของตัวเองเสียชีวิตคาบ้าน เหตุการณ์นี้นะคะเริ่มต้นจากที่แอชลีย์ผู้เป็นแม่เนี่ยได้รู้ว่าลูกสาวของเธอนั้นกำลังพัวพันกับยาเสพติดค่ะและได้ค้นห้องของลูกสาวค่ะและพบว่ามีกัญชาเป็นจำนวนมากนะคะทำให้คาลีเนี่ยผู้เป็นลูกสาวเนี่ยไม่พอใจอย่างมากค่ะเธอจึงไปหยิบปืนของแม่นะคะที่ซ่อนไว้ใต้เตียงค่ะและกลับมายิงแม่ของตัวเองตายคาบ้านเลยค่ะทุกคนหลังจากที่เธอนั้นยิงแม่ของตัวเองเสียชีวิตแล้วนะคะเธอเนี่ยก็ได้หยิบโทรศัพท์ของแม่ตัวเองเนี่ยมาส่งข้อความหาพ่อเลี้ยงค่ะว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านและไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะเธอเนี่ยยังส่งข้อความหาเพื่อนของตัวเองนะคะให้มาดูศพแม่ของตัวเองอีกต่างหากค่ะและยังบอกเพื่อนอีกนะคะว่าศพต่อไปเนี่ยก็คือพ่อเลี้ยงของตนนั่นเองค่ะและเมื่อพ่อเลี้ยงกลับมาถึงบ้านนะคะคาลีเนี่ยก็พุ่งเป้าเลยค่ะยิงที่พ่อเลี้ยงของเขาทันทีค่ะซึ่งโชคดีนะคะที่กระสุนเนี่ยมันดันเฉี่ยวแค่ไหล่ของเขาเท่านั้นค่ะซึ่งพ่อเลี้ยงนะคะเขาก็พยายามแย่งปืนมาได้ค่ะและพยายามตามหาแอชลีนะคะจนพบว่าแอชลีนะคะถูกยิงเสียชีวิตคาที่เลยค่ะซึ่งเขาน่ะตกใจมากแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะจึงรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะคาลีนะคะถูกดำเนินคดีในศาลผู้ใหญ่ค่ะถึงแม้ว่าทนายฝ่ายจำเลยนะคะจะอ้างว่าเธอเป็นผู้ป่วยทางจิตแต่ว่าผลการตรวจออกมาแล้วนะคะว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นผู้ป่วยทางจิตแต่อย่างใดเลยค่ะซึ่งในนั้นนะคะก็ระบุว่าเธอนั้นมีสติครบถ้วนในขณะที่เธอนั้นก่อเหตุค่ะจนในที่สุดศาลพิพากษาให้คาลีนั้นมีความผิดข้อหาฆ่าแม่ตัวเองและพยายามฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเองค่ะถูกตัดสินคดีจำคุกตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ